เพลงนี้ ขอมอบให้สาวๆในที่นี้ทุกท่าน ทราบไหมว่าชื่อเพลงอะไร ไม่ทราบก็เดี๋ยวฟังดูนะครับ โดยเฉพาะมอบให้คุณแดงวันนี้เป็นวันดี เออถามนิดนึงเดือนมกรานี้พวกเรามีใครเป็นเอาวันเกิดของใครบ้างไหมครับ อ่ามีเปิ้ลเปิ้ลเกิดวันครูวันที่สิบหก คุณแดง โอ้สามสองสองสาวกับหนึ่งหนุ่ม ดีใจด้วยครับขอให้มีความสุขเยอะๆนะครับ อ้าวนี่อีกหนึ่งอีกหนึ่งสาว <laughs> มาแล้วเพลงนี้
ครับ ครับผม
สาวน้อยคนดีแม่จอมฟ้าทาตรีเจ้าเป็นหนึ่งน้องเทพี ทรงสีประดับใจ ต่อให้เป็นจักรพรรดิหรือมีสมบัติเกรียงไกลแล้วให้ต้องสิ้นเจ้าไป ไม่ขอพึงใจพรากจากกัน สุดถนอมจอมชีวาเพราะสมศรีมีค่า ว่าหญิงใดลา โสภากว่านางสวรรค์ ให้แผ่นน้ำขวางหน้า ให้แผ่นฟ้าขวางกันพี่จะขอบุกบัน ฝ่าฟันยอมทน แม้ทะเลนั้นยังริษยา เพราะพี่บูชา รักเจ้ากว่าสายชน
แช่แช่มือ
พี่มีหนึ่งน้องครองจิตชีวิตดนด้วยมนต์สวัสดหวัง ดัง เงา
ถ้าเป็นฟอง
แม้นตัวเจ้า เป็นวารี ขอให้พี่เป็นมัจฉาคลอเคล้า คือตัวเจ้า เกิดเป็นดาวขอพี่อยู่กลางหาวเป็นดาวเตือนตา แม้หากเจ้าเป็นสักกุณาพี่จะเป็นพฤกษา ให้เจ้าเชยชม หรือหากเจ้าเป็นดอกฟ้าชั้นพรหมพี่จะขอดันดน ขึ้นไปสอย
ใครว่านอนไม่สบาย
ฟ้า ดิน ไม้ไมตรี พี่ไม่สิ้นภักดี ส่งสี น้องน้อย ถึงวิญ ญา พี่จะดับ ลับเลื่อนลอย อีกกี่ชาติ พี่จะคอย คอยสาวน้อย ของพี่ เอ๋ย ฟังไว้นะครับคอยสาวน้อยทุกท่าน